ใครบ้างที่เคยใส่ชุดเกราะแบบ Iron Man ใน MCU ใครว่าชุดเกราะเหล็กมีแต่โทนี่สตาร์คที่ได้ใส่ จริงๆ แล้วในจักรวาลหนัง Marvel มีตัวละครอื่นอีกที่เคยสวมชุดเกราะสุดไฮเทคแบบนี้ มาดูกันครับว่ามีใครบ้าง เหล่า Midnight Angel โอโคเย่และอเนกาสวมชุดเกราะที่ดีไซน์โดยชูริ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของสตาร์คเพื่อใช้ต่อสู้กับการลุกรานของเนมอร์ ลิลี่วิลเลียม หรือที่เรารู้จักในชื่อไอออนฮาร์ตสาวน้อยอัจฉริยะที่สร้างชุดเกราะของตัวเองขึ้นมา เพื่อสานต่อตำนานของไอออนแมน ประธานาธิบดีเอลิสและอีริกชาวิน จาก Iron Man 3 ทั้งคู่ได้เข้าไปอยู่ในชุด Iron Patriot แต่คนหนึ่งถูกจับใส่ ส่วนอีกคนขโมยไปใส่เอง ไอแวนแวนโค หรือวิปแลชที่สร้างชุดเกราะพลังงานพร้อมแส้ไฟฟ้าขึ้นมา เพื่อต่อกรกับโทนี่สตาร์คโดยเฉพาะ โอบาไดสเตน ในชุดเกราะไอออนมองเกอร์ นี่คือชุดเกราะเหล็กตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคู่ปรับของไอออนแมน สไปเดอร์แมนกับชุด Iron Spider ของขวัญสุดล้ำจากโทนี่สตาร์คที่มาพร้อมกับขาแมงมุมจักรกลอันเป็นเอกลักษณ์ บรูซแบนเนอร์ในชุดฮักบัสเตอร์คือกำลังหลักที่เอาไว้ลุยในศึกใหญ่ที่วากันดาใน Infinity War Pepper Potts ในชุดเกราะ Rescue ที่เธอสวมเพื่อเข้าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับโทนี่ในมหาศึกสุดท้ายกับธานอส เจมส์โรดี้โรดเพื่อนซี้ของโทนี่ที่อยู่เคียงข้างมาตลอดในบทบาท War Machine และ Iron Patriot แน่นอนอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากผู้สร้างและผู้เป็นตำนาน Iron Man ตัวจริงเสียงจริงโทนี่สตาร์ค และคุณล่ะครับ ชอบใครในชุดเกราะมากที่สุด หรือใครที่ผมยังไม่ได้แนะนำคอมเมนต์กันมานะครับ